นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
อย่างมากก็ล้มเหลว
มีพีเดด้วยนะนะจะลงสกายฮุก
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
เป้าหมายทดลอง
น็อกตัวน็อกตัวน็อกตัว
กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลอง เป้าหมายแล้วรายแล้วครบทั้งทีม3คนสักที
เชี่ย
มีทีมที่สอง เป้าหมายทดลองน็อกเป้าหมาย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วมาเริ่มการทดลองกันเลยคุณคือผู้นำสถิติสังหาร
กำลัง reload
กำลัง reload
มีกล่องพยาบาล
พบเป้าหมายทดลอง
อีกทีมกำลังโจมตีมีสมาธิล่ะ
รูอยู่ตรง
พี่เข้าไปเล่นข้างในดิ
เจอศัตรู
เจ็บจัดเลย
ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ใช้กับดักก๊าซแล้ว
อยู่บ้านด้านหน้า
ไอ้น้อง
พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
เอาละทุกคน skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ถ้าโดนเจ็บลงข้างล่าง
กำลัง reload
คาบของคาบของ
มีเครื่องสร้าง item ตรงนี้พบเป้าหมายพวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังต่อสู้อยู่
กำลัง reload
สังหารลองเยี่ยม
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
อยู่ในบ้านในบ้าน
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลังขว้าง Arc Star กำลัง reload
กำลัง reload
ใช่ไหมตอนนั้นนะ
ได้มันตายเลยมันโดน
ใช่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 
อาดันมาพี่เล่นทางในบ้านดิมาปาในบ้านดิ
อยู่ในบ้านนี้
มาอยู่
กำลัง reload
กำลัง reload
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
ขอแก๊สหน่อยในบ้านพี่ขอแก๊สหน่อย
เดี๋ยวพี่โยน ulti เข้า
ใช้ก๊าซพิษแล้ว
กับดัก
ฉันยังเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
ฉันถูกโจมตีโดยต้องการความช่วยเหลือ
damage
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ถูกยิงใส่ ฉันกำลังชาร์จเกราะ
เกราะกำลังชาร์จฉันมีกุญแจห้องนิรภัยอยู่
กำลัง reload
วางกับดักก๊าซ
สวย โอ้โหแก๊สเจอแก๊สไอ้เหี้ย มั่วชิบหายอะเข้าบ้านเมื่อกี้